สวัสดีครับ วันนี้ก็มีพระวัตถุมงคลนะครับ มาแนะนำกันอีกเช่นเคยครับผม
เป็น หลวงพ่อศิลป์นะครับวัดละหารใหญ่นะครับจังหวัดระยองนะครับ สำหรับหลวงพ่อศิลป์นะครับ ท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์ดังนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับ ที่มีลูกศิษย์ลูกหานะครับให้ความเคารพศรัทธานะครับมากมายทั่วประเทศนะครับ เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของญาติโยมนะครับ ท่านก็ยัง มีชีวิตอยู่นะครับผม วันนี้ก็มาแนะนำกันเป็นพระนะครับวัตถุมงคลของท่านนะครับเรามาชมกันเลยนะครับ ครับเป็นสีน้ำผึ้งเลยนะครับสวยงามนะครับ นานๆจะพบเจออีกทีนะครับ เพราะว่าลูกศิษย์ลูกหานะครับศรัทธามากนะครับสวยงามนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเจอแต่สีดำๆนะครับ แพะเขาควายเผือกนะครับ ท่านหลวงปู่ศิลป์ท่านก็สืบทอดวิชาอาคมมาจาก หลวงปู่เพ็งนะครับ แล้วก็หลวงพ่อรัตน์นะครับวัดหนองกระบอกนะครับ ซึ่งหลวงพ่อรัตน์ก็เป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับผู้สืบทอดวิชาจากหลวงพ่ออ่ำนะครับวัดหนองกระบอกนะครับ เป็นอาจารย์ท่านอีกทีหนึ่งนะครับ หลวงปู่ศิลป์ก็ได้รับการสืบทอดถ่ายทอดวิชามาจากหลวงพ่อเพ็งหลวงปู่เพ็งนะครับหลวงพ่อรัตน์นะครับ มาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เป็นแพะนะครับ แพะมหานิยมมหาเสน่ห์นะครับเมตตาโชคลาภนะครับ เมื่อนำมาบูชานะครับ สวยงามนะครับเป็นสีน้ำผึ้งนะครับจะพบเจอได้น้อยนะครับ ราคาก็จะแพงนะครับกว่าสีดำนะครับ เพราะว่าสวยงามนะครับ ทุกคนที่เข้ามาดูสวัสดีนะครับ ก็เป็นวัตถุมงคลที่โด่งดังอีกรุ่นหนึ่งของท่านนะครับ สำหรับแพะนะครับ เป็นการจัดสร้างวัตถุมงคลของท่านก็สร้างไม่บ่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นแพะเป็นเหรียญวัตถุมงคลต่างๆนะครับ ท่านก็จะนานๆจัดสร้างทีหนึ่งนะครับ วัตถุมงคลของท่านก็เป็นที่นิยมนะครับ ไม่ว่ารุ่นอะไรที่มีการสร้างออกมานะครับลูกศิษย์ลูกหาก็บูชากันนะครับ นำไปติดเนื้อติดตัวเป็นสิริมงคลนะครับ แล้วก็หลวงปู่สินนะครับท่านก็ยังไปมาหาสู่หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ เมื่อตอนหลวงปู่ทิมยังมีชีวิตอยู่นะครับท่านก็แวะไปกราบนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวนะครับร่ำเรียนวิชาพระขุนแผนมานะครับ และท่านก็ยังเป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อสาครด้วยนะครับ วัดก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับละแวกเดียวกันนะครับ ก็เป็นพระเกจิอาจารย์นะครับ ที่มีวิชาอาคมนะครับที่มีคุณครูบาอาจารย์นะครับ ดีๆอีกรูปหนึ่งนะครับสำหรับหลวงปู่สินวัดละหารใหญ่นะครับจังหวัดระยองนะครับ นำแพะนะครับ สีน้ำผึ้งนะครับมาชี้แนะแนะนำกันนะครับ มาให้ดูให้ชมกันนะครับ สวยงามนะครับ สีนี้จะหายากหน่อยนะครับ เพราะว่าออกมาก็มีคนเช่าบูชากันไปหมดนะครับ เด่นๆก็โชคลาภนะครับเมตตานะครับ สำหรับแพะนะครับ เจ้าตำรับตำราหลวงพ่ออ่ำวัดหนองกระบอกนะครับ ซึ่งหลวงพ่อศิลป์ก็ได้สืบทอดวิชามาจากหลวงพ่อ รัตน์นะครับวัดหนองกระบอกนะครับ สวยงามนะครับ เมื่อเรามีความเชื่อนะครับความศรัทธานะครับมีพุทธคุณมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับเกิดปาฏิหาริย์ เมื่อเรานำมาบูชาเป็นสิริมงคลนะครับแก่ตัวและครอบครัวนะครับ สำหรับ แพะหลวงพ่อศิลป์นะครับ แต่คนเรานะครับความเชื่อความศรัทธาต่างใจกันนะครับต่างจิตต่างใจกันนะครับ เราไม่ว่ากันนะครับเอาที่สบายใจนะครับ สวยงามไหมครับ สีน้ำผึ้งนะครับผมสวยงามนะครับหาพบเจอได้น้อยนะครับ เป็นที่นิยมนะครับ ชมชอบของลูกศิษย์ลูกหาทางของท่านนะครับ ออกมาทีไรก็หายหมดนะครับผม ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามให้กำลังใจกันทาง Facebook Page ร้านสุขเกษมนะครับ หรือทางช่องทาง YouTube นะครับสุวิทย์วัตถุมงคล ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ มีอักขระยันต์นะครับข้างบนนะครับ ด้านหน้าสวยงามนะครับฉ่ำนะครับเหมือนน้ำผึ้งเลยนะครับ ด้านหลังแพะนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเจอลูกศิษย์ลูกหานะครับเช่าบูชาไปหมดไปทีไรก็ไม่ค่อยจะทันนะครับ เพราะว่าเขาควายเผือกสีน้ำผึ้งนี่หายากครับมันมีน้อยนะครับ แล้วก็ความศรัทธาความต้องการเยอะนะครับ เป็นที่นิยมนะครับ ขนาดสีดำก็ยังไม่ค่อยมีเลยนะครับหายหมดนะครับลูกศิษย์ลูกหาเช่าบูชากันไปหมดนะครับผม วันนี้ก็ได้โอกาสนำมาชี้แนะแนะนำให้ชมกันนะครับ ตอนนี้หลวงปู่ก็อายุประมาณ 92 93 แล้วมั้งครับ ท่านก็อายุเยอะแล้วนะครับหลวงปู่สินวัดละหารใหญ่นะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับ เป็นบุญวาสนานะครับ ได้มาเผยแผ่บารมีนะครับ คุณครูบาอาจารย์นะครับหลวงปู่สินวัดละหารใหญ่จังหวัดระยองนะครับ นำแพะของท่านมาชี้แนะแนะนำไว้ศึกษากันนะครับ แพะสวยๆครับสีน้ำผึ้งสวยงามนะครับ สร้างน้อยนะครับมันมีวัตถุมีมวลสาร มีน้อยนะครับสีนี้นะครับ ส่วนสีดำก็มีเยอะกว่าสีน้ำผึ้งนะครับ แต่ทั้งสองสีก็หาพบเจอน้อยนะครับ เพราะว่าทำยากนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาเช่าบูชากันไปติดเนื้อติดตัวหมดครับบูชากันหมดนะครับ สวยงามนะครับวันนี้ก็นำมานะครับ แนะนำชี้แนะไว้ศึกษากันนะครับ พระดีๆอีกรูปหนึ่งครับหลวงปู่สินวัดละหารใหญ่นะครับท่านก็เป็นพระที่ปฏิบัติดีนะครับ กราบไหว้ได้สบายใจนะครับวัตถุมงคลของท่านออกมาเมื่อไหร่ก็หมดนะครับ ไม่ว่าเป็นเหรียญเป็นผงนะครับขุนพงขุนแผนนะครับ หรือว่าแพะนะครับ ก็จะเจอลูกศิษย์ที่ศรัทธานะครับบูชาเช่าบูชากันไปหมดนะครับแป๊บเดียวก็หมดนะครับ ท่านก็ได้มีวิชาอาคมนะครับ ได้รับสืบทอดมาจากครูบาทั้งสองสามอาจารย์นะครับ สำหรับหลวงปู่สินวัดละหารใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็น หลวงปู่เพ็งนะครับที่วัดละหารใหญ่เองนะครับ หลวงพ่อรัตนะครับวัดหนองกระบอกนะครับ ผู้สืบทอดนะครับ วิชาแพะจากหลวงพ่ออ่ำมานะครับวัดหนองกระบอกนะครับ หรือว่าหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ หรือหลวงพ่อสาครนะครับ สหธรรมิกท่านนะครับผม ก็ถือว่าวิชาอาคมนะครับหลวงปู่สินไม่ธรรมดานะครับ ท่านใดผ่านไปผ่านมาจังหวัดระยองนะครับแวะเข้าไปกราบท่านได้นะครับ ตอนนี้ท่านก็90กว่าแล้วครับ92 93แล้วนะครับ แวะเข้าไปกราบนมัสการท่านได้เช่าบูชาวัตถุมงคลท่านได้นะครับ มาฝากลูกฝากหลานนะครับ เพื่อนสนิทที่คนเรานับถือนะครับ มาบูชาเป็นสิริมงคลติดเนื้อติดตัวนะครับ พระดีๆพระดังๆนะครับอีกรูปนะครับ ที่มีชีวิตอยู่นะครับ แห่งจังหวัดเมืองระยองนะครับ ท้ายรายการสำหรับวันนี้นะครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินใช้มีความสุขสวัสดีครับ